แต่ร้องไห้แล้วนะ
จะไปเลยให้เดินไปดูก่อนไหม
ไม่เขาอยู่คนเดียว
ตู้เพียบเลย
โอเคใหญ่ด้วย
เซฟ
อย่างซื้อข้าวก่อน
ว้าว ตู้สตาร์บัคกดนะฮะคุณผู้ชม Grande Tall Medium Roast ไม่ใส่ไซรัป จู่ๆก็ได้สตาร์บัคมากินแบบงงๆนะฮะ ถึงจะรู้ว่าเป็นกาแฟเอ่อ Coffee Machine แต่ก็รู้สึกว่า <laughs> ติดแบรนด์ <laughs> ก็เจ๋งดีนะฮะทุกคน เวลาจ่ายตังค์คือมันเป็นระบบ Honor System ด้วยอ่ะ เราเดินไปที่แคชเชียร์เขาก็จะถามว่านี่กาแฟอะไร เอ่อ แล้วก็คือเราก็แค่บอกว่าเราสั่งอันไหนมา โอ้ รถไฟเป็นของเรา เย่หน่อยดิ
เย่
เวลามารถไฟยุโรปต้องดูขบวนดีๆด้วยนะ คืออย่างอันเนี้ยมันขบวนเดียวกันใช่ป่ะ แต่หัวขบวนไปลอเทนเบอร์เนนท้ายขบวนมันจะตัดไปเป็น Grindelwald ภายหลัง อขอข้าว ว้าว ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านที่ชื่อว่า Grindelwald นะครับผม ซึ่งเป็นหมู่บ้านในสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ จริงๆวันนี้แผนเราคือเราต้องขึ้นกระเช้าไปที่ยอดเขาที่ชื่อ First นะฮะ มันอ่านมันเขียนว่า First แต่มันอ่านว่า Fierce นะฮะ แต่ว่าสภาพอากาศตอนนี้ดู มีความแบบเมฆครึ้มมากนะฮะ เมื่อวานเนี่ยคนที่เราเจอที่ร้านอาหารนะฮะที่เป็นคุณคุณบอสคนนั้นนะฮะ เขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคน Grindelwald นะครับก็คือเอ่อมีบ้านอยู่ที่นี่
มีบ้านที่ Grindelwald
นะฮะ Grindelwald เนี่ยเป็นเมืองที่ค่าบ้านแพงมากเลยคือเขาบอกว่าบ้านหลังนึงเนี่ยราคาประมาณแบบ แปดแสน ฟรังได้อะยี่สิบกว่าล้านบาทนะครับซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆธรรมดาหลังนึงเลยนะเขาบอกว่าราคาเทียบเท่ากับที่ซูริกเลยบางทีอะนะฮะแล้วก็บ้านที่เราเห็นเนี่ยข้างหลังอย่างเงี้ยที่เป็นบ้านไม้ๆเป็นอะไรต่างๆพวกเนี้ยมีกฎระเบียบชัดเจนมากว่าหน้าตาบ้านจะต้องเป็นอย่างนี้วัสดุต้องกรุด้วยไม้หน้าต่างไซซิ่งต้องเท่านี้ทุกบานต้องหน้าตาเท่ากันแล้วการที่จะขออนุญาตสร้างสักหลังนึงเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับทำให้ราคามันเลยแพงเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวไงเขาก็เลยต้องการจะอนุรักษ์ความพิเศษของหมู่บ้าน Grindelwald เอาไว้อย่างเขาเคยไปอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ย แบบ การทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับเรื่องบ้านมันก็ง่ายกว่าเยอะแต่แบบมันก็จะดูไม่ได้สวยมากไงเออ
แต่เขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาไปเมืองไทยอ่ะทุกอย่างมันจะแบบเปลี่ยนเร็วมากในขณะที่ถ้าสมมติว่าอยู่กลับมาที่เนี่ย
สิบปียี่สิบปีแม่งเหมือนเดิมหน้าตาทุกอย่างเหมือนเดิมนะฮะถึงแล้ว
ทุกอย่างมันจะเหมือนเดิม ใช่
Grindelwald First Bahn หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นี่นะฮะ จุดที่เราอยากจะขึ้นไปเนี่ย มันจะอยู่ตรงจุดสีเขียวตรงนี้นะครับตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะฮะมันจะต้องนั่งกระเช้าขึ้นไปซึ่งอยู่ข้างบนตรงนั้นคือ First นะครับ
It's up to you. Um, a moment look on the top of.
ทางข้างหน้าเราตอนนี้เรามองไม่เห็นอะไรเลยนะ
เออโอ้ตายแล้ว
เป็นแบบ Silent Hill ก็ไม่ปาน คือทุกอย่างรอบตัวตอนนี้คือขาวขาวโพลนขาวเกลี้ยง
คือคือเหมือนมอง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 ไม่เห็นอะไรเลยแบบเลยอ่ะ
เออ ทางข้างหน้าของเรา เราก็จะเห็นเสาลอยมาแบบนี้ มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ แบบไม่เห็นอะไรเลยแบบไม่เห็นอะไรเลยอ่ะนอกจากสีขาว ด้านซ้าย ด้านขวา
โอ้ยเราถึง station แล้ว
โอ้ย station
อยู่ดีก็ถึง station
อยู่ดีๆก็หาย ว้าว โอ้ฝนตกเหรอ โอ้โห มองไม่เห็นอะไรเลยจ้า เคร
Oh my god เราไม่ต้องไปทะเลหมอกแล้วเว้ย
โอ้
This is ทะเลหมอกมหาสมุทรหมอก
<laughs> เราอยู่ในหมอกแล้วครับ ตอนนี้ทุกคน สภาพอากาศตอนนี้ย่ำแย่มาก คือมองไปทางไหนเนี่ย ก็เป็นหมอกหมดเลยนะฮะ เอ่อ จริงๆเราเห็นภาพนี้ตั้งแต่ข้างล่างแล้วแหละ แต่เราก็อยากรู้ว่าถ้าขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ แต่ก็ได้คำตอบแล้วนะ <laughs> ว่าไม่ไม่ดีขึ้นเลย
ถามเขาตอนนี้ถามเขาแบบเออแนะนำให้มาไหม
นี่ ดู
เขาบอกว่า it's up to you
อย่า เลย <laughs> คือเพิ่งเคยเข้าใจว่ามองไปแล้วไม่เห็นอะไรเป็นยังไงอะ <laughs> ดูดิ นี่มันห่างกับเราแค่ประมาณห้าเมตรเองอะ
ถ้าเราอยากรู้ว่า Cliff Walk อยู่ตรงไหนอ่ะ
Cliff Walk ก็คือแบบเดินลงไปปะ
มันจะมีแบบที่เราบอก
เนี่ยซ้ายขวาขวาเนี่ย First Cliff Walk ไปทางเนี้ย โอ้ทุกคน
ไปพี่ไปถ่ายรูปเขา
นี่คือ Cliff Walk นะฮะ ทางขวานั่นคือหน้าผาที่มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แล้วก็ตรงนี้เป็นทางเดิน อ่ะไปไหมเลดี้
แป๊บนึงมามิขอทำใจก่อน
โอ้โห คนอื่นเขาเดินกันชิวๆ ไปแล้วนะ ไปแล้ว ไม่มีเวลารอ ไป
ตอนนี้ยังหาไม่เจอ
ข้างหน้าน่ากลัวไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่น่ากลัวเลยค่ะ
อ๋อ โอเคครับ ไป เธอได้รีวิวแล้ว
คือตรงเนี้ยมันยังไม่น่ากลัวเว้ยบีตอนที่มันเป็นพื้นตรงนั้นอ่ะ โอ้ย
อย่าคีบบอสดี้ไปเร็ว มาถึงนี่แล้ว ไม่ได้กลัวอะไรเลย กลัวหนาวในตอนนี้ อืม
วีเดินเบาๆนะ please
เราเดินเบาๆ
ทำไมเราต้องไปด้วยมันมองไม่เห็นอะไรเลยนะ เราไม่ต้องไปก็ได้มั้ง
เอ้า เธอมาเดินตั้งใจมาเดินที่นี่ไม่ใช่เหรอ ระวัง ไหวไหม ไหว สบายมาก ว้าว ทางเดินสุดยอด
แต่ร้องไห้แล้วนะ
จะจะไปเลย ให้เดินไปดูก่อนไหม
ไม่เขาอยู่คนเดียว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเปลี่ยนมือหน่อย
ไม่ไม่ไม่อ่ะ
เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ
กลับแล้ว
<laughs> ไปเร็ว
น้องไม่เอาแล้ว
จะถึงแล้ว Is it very far?
Oh no, no. It it's like two, three minutes if you walk fast.
โอเค โอเค
But there is a bridge.
โอ้โอเค
อ๋อ โอเค
เขาไม่อยากไปแล้วอ่ะ
ไม่ไปเหรอ
อืมเขา
อ่ะไม่ไปก็กลับ ก็กลับก็กลับทางนู้น
มันก็มองไม่เห็นอะไรอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ มันมีสะพาน อยู่ข้างหน้า
ไม่เอาอ่ะ เขาไม่ไปสะพานอ่ะ
<laughs> ขอเดินไปดูสะพานก่อน ไม่ต้องข้ามก็ได้อะ
ทีนี้เขาอยากถ่าย แค่ตรงนี้ก็พอ
โอ้ยมึงยังอยากถ่ายรูปอีก ถ้าจะถ่ายรูปฉันจะให้เดิน
ไม่เอางั้นเขาไม่ถ่าย
เออ เชี่ย
เขาเขาไม่
สะพาน
พอแล้ว พอแล้ว ก้าวไม่ได้ตรงนั้นน่ะ
สะพาน สะพาน
พอแค่นี้เถอะ พอจะกลับแล้ว
ไปอีกหน่อยนะ
ไม่เอาแล้ว
สะพานอยู่แค่นี้ จะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม ไม่ถ่ายรูปเหรอ อ่ะกลับกลับ แล้วยังจะเล่น First Flyer ดู Cliff Walk มึงก็ตายแล้ว แหมเดินกลับนี่เดินเร็วเลยนะไอ้ตูด
เขารู้จุดมุ่งหมายของเขา
งั้นเดี๋ยวเราจะไปเดินข้ามสะพานนะ แกรออยู่ตรงนี้นะ ห้ามไปไหน โอเคไหม เราจะกลับไปลองเดินบน Cliff Walk อีกครั้งหนึ่งนะฮะ พูดถึงทางเดินมันก็ ก็ดูน่ากลัวจริงแหละ แต่ว่าแบบ พอมันเป็นหมอกหมดเลย เรากลับรู้สึกว่า มันไม่ได้น่ากลัวมาก เพราะว่าเรามองไม่เห็นว่าข้างล่างมันเป็นอะไร แต่ถ้าเรามองเห็นบางทีอาจจะน่ากลัวกว่าก็ได้นะ ที่ราวจับด้านข้างนี่คือแบบน้ำเปียกหมดแล้ว เพราะว่าแบบ อากาศมันชื้นแล้วมันก็เย็นมาก มันควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำหมด นี่จะเป็นตัวสะพานนะครับผม ว้าว เออแม่งน่ากลัวจริงว่ะ นี่ นี่ ทางเดิน เราจะลองไปดู เงียบมาก มันสงบมากเลยอะ อ๋อ พอมาถึงตรงนี้นะฮะ มันจะเป็นทาง จุดชมวิวจะอยู่ตรงนู้นนะฮะ นี่ แล้วก็เดินไปอีกหน่อย มองไม่เห็นอะไรเลยนะ ตรงนี้จะเป็นพื้นกระจก อืม น่าอยู่ท่ามกลางหมอกสีขาวเลยนะฮะ ก็เงียบสงบดีเหมือนกันนะ มีเสียงนกร้อง มีเสียงบาร์เขาเปิดเพลง เออ ไป เดินกลับ ป่านนี้เจนรอแล้ว
เบบีไม่รู้หรอกว่าตอนที่เบบีเดินเข้าไปปั๊บอะทุกอย่างก็เป็นสีนี้เลยอะ
กลับมาแล้ว ใช่
แต่ตอนนี้มันอยู่ดีก็ขาวแล้วอะ
ใช่ คือมันขาวหมดเลย มองไม่เห็นอะไรเลย
เหรอ
อืม
น่ากลัวไหมสะพาน
ก็ ตอนข้ามไปแล้วอ่ะ มันกลับมาไม่น่ากลัวแล้ว แต่ข้ามครั้งแรกก็น่ากลัวนิดหน่อย
ก็สีเหลือง
เมืองทุนที่เรากำลังจะไปเนี่ย เป็น เป็นหนึ่งในเมืองที่ อยู่ใกล้ๆอินเทอร์ลาเคน คืออินเทอร์ลาเคนมันจะมีทะเลสาบสองอันขนาบข้างใช่ป่ะ อันนึงฝั่งหนึ่งคือทุน อีกฝั่งหนึ่งคือเบรียน ที่เห็นอยู่ข้างๆที่เห็นข้างนอกเนี่ย น่าจะเป็นทะเลสาบทุนนะครับ เมื่อกี้เรา ขึ้นมาจากสถานีเราก็เลย เจอร้านเพรสเซล เราก็เลยซื้อมา
น่ารักจังเลยอ่ะ
นี่ เออ ดูซิว่าจะสู้
มีมีด้วยนะ
ดูซิว่าจะสู้แอนตี้แอนได้ไหม อืม อืม อร่อย อร่อยเลย แป้งมันเหนียวเหนียวอ่ะ
เอาเล็กๆเอาเล็กๆเล็กใหญ่ไปอ่ะใหญ่
อืม อืมอืม อืม
อืมอร่อย
อืม อร่อยเนอะ
อืม
ปกติเพรสเซลมันที่เจอมันจะแข็งแข็งแบบโง่ๆอ่ะ
อืม
แบบแข็งแบบทุบหัวแตกอ่ะ แต่อันนี้มัน มันข้างนอกมันแบบเหนียวเหนียวข้างในมันนุ่มๆ เนอะ
ใช่
ใส่เกลือเค็มๆ อร่อยดี
น่ารักจังเลย
แกแต่งใส่ชุดฮอกกี้มางานแต่งก็ได้เหรอวะ
งานแต่งก็ได้
ตอนนี้เรามาปราสาทโอเบิร์นฮอฟเฟนนะครับ ชาลอสโอเบิร์นฮอฟเฟน
นู่นลงไปตรงนู้น
ซึ่งเป็นปราสาทที่ณเดชน์กับยาย่ามาถ่ายละคร แล้วเราก็มีอีเปียกหนึ่งคนที่อยากมาตามรอยดารานะครับ แต่ปรากฏว่ามาวันนี้เขาจัดงานแต่งอยู่ข้างใน
จัดงานแต่ง
ก็เลยอดเข้าไปข้างในเลย คือจะเสลอเข้าไปก็ดูกลัวเขาจะด่าเอาไง เราก็เลยมาเดินเล่นตรงสวนนี้แทน ตรงนี้คือมีฉากอะไรที่ยาย่าถ่ายตรงนี้ไหม
ไม่มีแต่สวยถ่ายได้
อ๋อ
มายืน
นี่ครับในที่สุดเราก็แอบย่องเข้ามาในสวนหลังบ้านของปราสาทนะฮะ เขาแต่งงานกันอยู่ตรงนู้นนะฮะ แล้ว
อีเจนก็ยังจะเข้ามา
อีเลดี้เจนก็ยังจะดื้อดึงให้เข้ามาให้ได้นะฮะ อืม นี่คือท่าถ่ายรูปของ LadyJane โหต้องก้มขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็อยากได้ดอกไม้เยอะๆอ่ะ <laughs>
เดี๋ยวตอนนี้เราจะนั่งรถบัสกลับเข้าไปที่เมืองอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยทุกคน ใช่ไหม
ใช่
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ไป ระวังรถ
แดงแดง
ฮัลโหล
Finally นั่งเครื่องมา สิบเอ็ด ชั่วโมง พัก สอง ชั่วโมง นั่งเครื่องอีก หนึ่ง ชั่วโมง นั่งรถไฟอีกชั่วโมง สิบหก ชั่วโมงอะ
หิวยังพี่ไปขอของกินกัน เรากินมื้ออะไรเหรอ?